เช้าวันจันทร์ที่สดใส ฉันตื่นขึ้นมาฉันก็สิมาชาร์จแบตอยู่หน้าบ้านฉันนี่ล่ะก่อนจ้ะ พร้อมจิบกาแฟอุ่นๆ มื้อนี้ก็สิได้ไข่ทรงเครื่องจักหน่วยหนึ่งรองท้องก่อนไปเฮ็ดงานเด้อจ้า พักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอจ้ะหญิง ตาก็เมินบ่ค่อยขึ้นปานใด <laughs> แต่ว่าก็ต้องไปด้วยความพร้อม 100% นะจ๊ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานที่เรารักกันจ้าทุกคน ไปจ้ะ เอาตัดภาพมาตอน 6 โมงแลงหลังเลิกงานเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ฉันก็มาจอดบ้านป้าไพก่อนจ้า ป้าไพก็บอกว่าไปตักเอาแกงหน่อไม้แหน่ เฮ็ดไว้เต็มหม้อเลย อุ๊ย ก็หน่อไม้ได้มาจากบ้านอันย่านั่นล่ะจ้ะ ป้าเอลาวโทรมาว่ากินหน่อไม้กันไหม เดี๋ยวจะฝากป้าสาวออกไปให้ ก็เลยบอกว่า เออๆ กินป้า เอาส่งมาให้หน่อย เพิ่นก็เลยได้เอาออกมาให้อ้ายอยู่ตลาดนัดนั่นล่ะจ้า และแถมป้าสาวก็ยังให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลังน้องเพลงอีก 200 นะจ๊ะ ที่ฉันโพสต์ไปเมื่อวานนั่นล่ะจ้ะ แล้วฉันก็สิออกไปตลาดไปเอาไข่กับบักแตงนะจ๊ะ มื้อนี้ถือเงินไปตลาด 100 เดียวนะจ๊ะ ก็สิใช้แบบประหยัดประหยัดนั่นล่ะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นฉันก็สิกลับมาบ้านป้าไพนะจ๊ะ เพื่อที่จะมารับน้องเพลงจ้ะ เพราะว่าน้องเพลงเลิกเรียนมาก็สิอยู่บ้านป้าไพ แล้วก็สิเฮ็ดการบ้าน กินข้าวกินน้ำอยู่นี่เรียบร้อยนะจ๊ะ แม่เลิกงานกลับมาก็ประมาณ 6 โมงแลง ซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็สิมาแวะรับเอาลูกจ้ะ แล้วก็สิตักแกงหน่อไม้ที่เพิ่นแกงไว้นั่นน่ะ กลับไปให้อ้ายกินกับข้าวนำจ้า มื้อนี้กับข้าวพ่อกับข้าวแม่ก็เป็นถ้วยเดียวนั่นล่ะจ้า แต่ว่าผัดบักแตงใส่ไข่นี่สิเฮ็ดไว้ให้ลูกกิน น้องเพลงมันมักแท้เด้อผัดบักแตงใส่ไข่ ว่าแต่ออกรสสิหวานๆ แหน่นั่นล่ะจ้ะ ผัดให้เป็นกระทะก็กินเบิดเด้ คันบ่ห้ามไว้นั่นแหมจ้ะ หญิง ฉันสิเล่าสู่ฟังว่า ตลอดระยะเวลาที่ฉันเฮ็ดงานอย่างต่อเนื่องมานี่นะจ๊ะ ก็กลับดึกแหน่ มื้อเว้นมื้อ แล้วก็ออกมาจากอบรม ออกมาจากค่ายก็มาเฮ็ดงานต่อจั่งซี้แหมจ้ะ ฉันก็แทบสิบ่ได้จับงานบ้านจักอย่างเลยเดะจ้ะ ก็คือฉันมาฮอดดึก อาบน้ำฉันก็นอน ตื่นเช้าฉันก็ไปตั้งแต่ 6 โมงเช้านั่นแหมจ้ะ บ้านฉันนี่ก็ปรากฏว่าแทบบ่ได้กวาดเลยจ้ะ ฉันก็สิโตนอ้าย ไหนสิหลบใส่กับลูก ไหนสิหลบเฮ็ดของขายนี่แหมจ้ะ ฉันก็เลยบอกว่าบ่ต้องกวาดหรอก ปล่อยไว้ซะก่อน ไปเอาเงินก่อน ต่างคนก็ต่างไปหาเงินก่อนจ้ะ เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยมากวาดมาเก็บ มื้อนี้ฉันก็เลิกเร็วหั้นแหมหญิง ฉันก็เลยคิดว่าอันดับแรกฉันจะต้องกวาดบ้านถูบ้านก่อนเด้อ เพราะว่าบ้านนี่บ่ได้กวาดมานี่เป็นหลายอาทิตย์แล้วนั่นแหมจ้ะ มันก็ม่นโอกโลกแล้วนั่นนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เราก็ค่อยๆ เก็บไปทีละอย่าง มื้อนี้ก็สิได้แค่ทำความสะอาดบ้านข้างบนนั่นแหละจ้ะ เพราะว่ามันก็ค่ำก็มืดแล้ว หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หุงข้าวหุงน้ำไว้รออ้ายแล้วเนาะจ้ะ ปรากฏว่าเวลาก็ปาเข้าไปตั้งบัก 2 ทุ่มแล้วนั่นแหมจ้ะ อ้ายก็ใกล้สิเลิกงานมาฮอดแล้วนะจ๊ะ ฉันก็ยังบ่ทันได้ถูฮอดบ้านจ้า เนื่องจากว่าเก็บมุมนั้นเก็บมุมนี้แล้วก็กวาดกวาดนั่นแหมจ้ะ ก็ฟ้าวจ้าวว่าซั่น ถูบ้านจ้ะ สิได้เวลาอ้ายเลิกงานแล้วจ้ะ สิได้เวลาหุงหากับข้าวกับน้ำสู่กันกินแล้วนั่นนะ เวลาเรามีงานนอกจั่งซี้จ้ะ งานบ้านเราก็เอาไว้ซะก่อน เราก็อย่าไปซีเรียสเนาะจ้ะ อันใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดก่อนจ้ะ ที่สำคัญเราจะต้องเอาเงินก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าสิให้มาหลบใส่กับงานบ้านมันบ่ไหวหรอกจ้า หาเงินในอากาศไปด้วยนะจ๊ะ หนทางเสริมแนะนำสำหรับสายใครที่ชอบโพสต์นะจ๊ะ ก็มาคว้าเงินในอากาศไปนำกันนะจ๊ะ อ้ายก็ไปล่าเงินบาทอยู่ตลาดนัดจ้า เรื่องกวาดบ้านก็เลยปล่อยไว้ซะก่อนนะจ๊ะ เมื่อมีเวลาเราก็มาทำนะจ๊ะ เราก็ไม่ได้ว่าจะปล่อยลืมเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ฉันได้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เวียกบ้าน แค่กวาดบ้านแค่นี้เลยจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นฉันสิล้างห้องน้ำเด้อจ้ะ บ่ไหวสภาพแต่ละหม้องนี่บ่อยากสิบรรยายเลยจ้า